ทุกเรื่องที่คุณอยากรู้ ดูคลิปแบบไม่มีโฆษณาได้ที่เว็บดีดีดอทมี
ข้อผิดพลาดอย่างหนึ่งของ การทำโรงเรือนก็คือ แยกตัว โรงบินนะครับ ออกจาก โรงที่เป็นโรงอนุบาลหรือว่า โรงขุนนะครับคำว่าโรงคำว่าขุนนี่หมายถึงว่าเราให้อาหารบำรุงให้มันโตนะครับมันเป็นศัพท์ทางการเกษตรนะครับ ที่สวนผมนะครับเดี๋ยวผมจะวาดให้ดูของผมมันจะเป็นแปดเหลี่ยม ใส่ไอ้นี่ไม่ได้ มันจะเป็นแบบ คือจริงๆแล้วเจตนาผมต้องการให้ทำเป็นวงกลมนะครับแต่ว่าเนื่องจากเราทำโครงสร้างเหล็กมันจะทำเป็นวงกลมไม่ได้นะครับ ญาติผมที่ทำให้เขาก็เลยทำเป็นแบบเหลี่ยม เหลี่ยมเยอะหน่อยนะครับมันโดยรวมๆแล้วมันก็เกือบจะเป็นวงกลมนะครับ นี่คือ ตัวหลังคานะครับทีนี้ส่วนตัวโรงเรือนของผมนะครับก็ เป็นสีแดงแล้วกัน ตัว ข้อข้างในนะครับผมก็จะเป็นสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมเท่านี้นะครับ แล้วก็โรงบินผมก็จะอยู่ข้างในทีถ้าดูในคลิปนะครับ โรงบินผมจะอยู่ตรงตรงซีกซีกด้านนี้ นี้รูปแบบโรงเรือนนะครับ คือมันจะมีหลาย หลายหลายขนาดนะครับ หมายถึงว่าถ้าเราทำเป็นจิ๋วๆเลยทดลองเลี้ยงเนี่ยเราอาจจะทำเป็น โรงบินแยกออกจาก โรงที่มันเป็นโรงขุนจริงๆคำว่าโรงขุนถ้าเป็นตัวจิ๋วมันก็แค่ชั้นวางอยู่ไม่กี่อันนะอาจจะแยกกันก็ได้คือเหมือนเหมือนทดลองเลี้ยงนะครับแต่ถ้าจะขยับไซส์มาหน่อยเป็นไซส์กลางไซส์ของผมนะครับผมเป็นไซส์กลางนะผมใช้พื้นที่แค่สามคูณสาม ตัวสีน้ำเงินของผมเนี่ยใช้สามคูณสามนะครับ แล้วก็ไอ้ตัวนี้คือสามคูณหนึ่งตัวสีแดงๆเนี่ยสีแดงคือจะเป็นโรงบิน กับชั้นที่จะใส่ไอ้ตัว หนอนที่มันเป็นหนอนดักแด้หนอนจำศีลนะครับ นี่คือผมเป็นไซส์กลางคือไซส์ที่มันใหญ่กว่านี้ก็จะเป็นในเรื่องของทำเป็น เอ่อ เป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นเหมือนเป็นเหมือนโรงครับโรง เหมือนเป็นโรงงานอ่ะทำเป็นโดมอีกแบบหนึ่งนะครับก็จะเป็นหลังคาเสร็จแล้วก็กั้น กั้นทึบไปเลยนะครับก็จะมีชั้นวางอยู่นะครับ หรือที่เกาหลี search ดูจริงๆถ้าเราอยากจะดูดูเรื่องหนอนจริงๆนะครับ search search ดูจากของต่างประเทศนะครับ ของผมก็ไปแกะๆมาแต่ว่าหมายถึงว่าผมไปดูคลิปจากต่างประเทศมาเหมือนกันแต่ว่าบางอย่างมัน มันไม่ค่อยเหมาะนะครับแล้วก็ ต่อให้เขาเลี้ยงเป็นอุตสาหกรรมแต่ผมรู้สึกว่าขั้นตอน ขั้นตอนของเขาเยอะ มันมีของที่อินโดนะครับผม อินโดนีเซียนะเขาเลี้ยงเป็น เป็นเหมือนบ้านหลังใหญ่ๆอ่ะประมาณสิบสองประมาณสิบสองคูณสิบสองเป็นโรงงานเป็นโรงงานที่ขยับไซส์ใหญ่ใหญ่กว่าของผมนะครับ ของผมถือว่าเป็นไซส์กลางนะครับ แล้วก็จะมีที่เกาหลีอีกที่หนึ่งจะเป็นไซส์ big เลยนะครับ big นี่คือแบบ เอ่อน่าจะเป็นสิบสิบไร่แล้วก็ชั้นวางเขาใหญ่ใหญ่มากนะครับชั้นวางที่วางหนอน แล้วเขาก็ทำเป็นแบบ เยอะนะครับเดี๋ยวผมจะหาหาคลิปเอาแบบ ตัดมาสั้นๆมาให้ดูนะครับไทยต่างๆนะครับ ทีนี้ เราเริ่มต้นทวนใหม่รอบก็คือไซส์จิ๋วสุดก็อาจจะเป็นสั่งไข่ไปสิบกรัมแล้ววางอยู่ประมาณ เจ็ดถึงสิบกระบะแถวๆนั้นนะครับเราอาจจะทำเป็นคอกบินเล็กๆอันนี้คือไซส์จิ๋วสุดของผมจะเป็นไซส์กลางขยับขึ้นมานะครับแล้วก็อีกอีกอย่างนึงคือไซส์แบบโรงงานผลิตเป็นเรื่องเป็นราวนะครับแล้วก็โรงงานผลิตก็จะมีไซส์เป็น big big แต่ big big นี่คือคงไม่เกี่ยวอะไรกับเรานะครับ ทีนี้มาดูการจัดการในส่วนของผมนะครับ ผมพูดเกริ่นนำไปเมื่อกี้ หน่อยหนึ่งว่ามันมีข้อผิดพลาดอย่างหนึ่งก็คือคนจะแยกโรงบิน แยกโรงบินเนี่ยออกจากตัวโรงที่มันเป็นโรงขุน ตรงนี้คือโรงขุนนะครับตรงนี้ พอแยกออกจากกันเนี่ยผลเป็นยังไงบ้าง โรงขุนเนี่ยสิ่งที่คนมองข้ามก็คือว่าคนจะไม่ทำตัวตาข่ายกั้นตาข่ายจะมาทำในโรงบิน เราเข้าใจว่าโอเคมัน เขาเรียกว่าอะไรเราขุนหนอนนะเราก็ให้อาหารใส่ในกระบะได้ใช่ไหมส่วนโรงบินมันต้องการตาข่ายเพราะมันเป็นแมลงเหมือนผึ้งเหมือนอะไรพวกนี้ นั่นคือความเข้าใจของคนทั่วไปผลของความเข้าใจแบบนี้มันเลยทำให้คนแยกโรงบินออกจากตัวโรงขุนซึ่งมันไม่ถูกต้องเพราะว่าพอเราเลี้ยงไปสักพักเนี่ยนกมันมากินแน่นอนพอนกมากินเราจะ ถ้าเป็นแบบเอาง่ายๆเลยแล้วก็หาอันหาผ้าใบหาอะไรมาปิดก็ก็พอได้เหมือนกันแต่อย่าลืมว่าพวกนกกระจอกนะครับรูเล็กนิดเดียวมันก็มันก็เข้านะครับแล้วไม่ใช่แค่นกกระจอกนะครับไก่ด้วยด้วยนะครับ บางทีมันก็บินปีนทำให้ถาดอะไรของเราคว่ำก็มีเหมือนกัน ดังนั้นแนะนำให้ทำถ้าทำเป็นไซส์กลางนะครับเหมือนเหมือนเราทดลองเลี้ยงเลี้ยงผ่านละเลี้ยงแบบ เจ็ดถึงสิบ กระบะเลี้ยงได้แล้วอยากจะขยับคือ เจ็ดถึงสิบ กระบะมันเหมือนทดลองเลี้ยงน่ะให้ให้ไก่ให้เป็ดให้ปลามันโอ้โหมัน มันไม่ มันไม่ได้แบบลดต้นทุนจริงๆแล้วต้องเสียเวลามาจัดการด้วยเราต้องยังไงเสียนะครับยังไงเสียก็ต้องขยับมาเป็นไซส์กลางเหมือนไซส์ของผม นะครับซึ่งมันมี มีอยู่คนหนึ่งนะครับที่เขาเข้ามาถามแต่ว่าไม่ได้มาลงเรียนในคอร์สเรียนนะครับ เขาจะทำสองคูณสามอยู่นั่นผมเองก็ ให้ข้อมูลเยอะๆไม่ได้เพราะว่ามันมันต้องเรียนมันต้องเรียนมันต้องอ่านนะครับผมว่าแบบ โดนกับดักแน่นอนเลยทำไซส์สองคูณสามเพราะว่าเขาจะทำแค่ไซส์ลงบินอย่างเดียวสองคูณสาม ผมว่ามันมันใหญ่ไปนะมันจะมีปัญหาเหมือนตอนที่ผมทำนะครับ พอมันใหญ่ไปเนี่ยมัน และที่เราเข้าไปเอาไข่นะครับมัน นึกถึงผึ้งอ่ะสองคูณสามมีผึ้งอยู่ในนั้นมันอาจจะไม่ต่อยก็จริงนะครับแมงตัว บี เอส เอฟ นะครับแต่ว่าเราเข้าไปเนี่ยมันจะเข้าหน้าเข้าตาเรานะครับการทำไซส์สองคูณสามนั้นมันจะทำให้ให้มีปัญหานะครับ ดังนั้นเราอาจจะทำไซส์สองคูณสามก็ได้เหมือนกัน แต่ว่าสองคูณสามมันต้องเป็นสองคูณสามในในแบบของการจัดการนะครับ ของผมนี่จะเป็นไซส์สามคูณสามนะครับ ตัว ซีกทางด้านนี้แป๊บหนึ่งนะฮะ เป็นสีเหลืองแล้วกัน ซีกตรงตรงด้านนี้ครับ อันนี้เป็นสีเขียวอยู่ ซีกตรงด้านนี้ผมจะทำเป็นชั้นวาง ทำเป็นชั้นวางนะครับ สิ่งที่ผมอยากจะแนะนำก็คือควรจะทำ ควรจะทำโรงนะครับก็คือ หนึ่งก็คือเป็นกรอบข้างนอกแล้วก็เอาโรงบินไว้ด้านในอีกทีหนึ่ง เพราะว่าเวลาที่เราทำชั้นวางพวกหนอนขุนต่างๆนะครับกรอบตรงนี้เราต้องทำมุ้งด้วยนะครับเส้นสีแดงตรงนี้ต้องทำมุ้งด้วย ในคลิปก่อนก่อนหน้านี้ผมก็อาจจะเห็น เห็นเป็นเป็นบางด้านนะครับแต่จริงแล้วมันเป็นสี่เหลี่ยมนะครับตรงเนี้ยผมก็ทำมุ้งด้วยเพราะว่าไก่ ไก่นะครับไก่หนูหนูผมขนาดผมทำเป็นมุ้งหมดหนูมันก็ขึ้นมาแบบมันขุดดินขึ้นมานะครับมันเป็นหนูบ้านนะมันขุดดินขึ้นมาแล้วก็มันมาออกออกลูกอยู่สองสามตัวนะครับ ตอนนี้ผมไปเช็คอย่างที่ผมบอกว่าทำไมผมต้องทำแล้วยกยกพื้นยกชั้นวางอ่ะยกเว้นชั้นข้างใต้ไว้นะครับอย่าไปทำทึบหมดนะครับทำให้มันโล่งๆตัวตัวใต้ถุนอันท้ายอันล่างสุดนะครับให้มันโล่งๆหน่อยเราต้องมาเช็คหนูเช็คอะไรแล้วหนูมันก็กินเป็นอาหารแบบกินตัวหนอนนะครับ อ่าตรงนี้เราทำเป็นตาข่ายนะครับ สีแดง ตรงนี้นะครับเป็นตาข่ายเสร็จแล้วเราก็มาทำตัวโรงบินข้างในนี้อีกทีหนึ่งซึ่งอาจจะเป็นตาข่ายอีกชั้นหนึ่งก็ได้หรือว่าเอาตาข่ายเฉพาะด้านด้านฝั่งนี้อย่างเดียวก็ได้เพราะฝั่งนี้มันเป็นตาข่ายอยู่แล้ว นะครับ ดังนั้น สรุปก็คืออยากจะแนะนำว่า โซนเขาเรียกว่าเอาแค่ข้างในก่อนนะครับมันต้อง เอาตัว ถาดขุนนะครับอยู่ในโรงใหญ่ แล้วก็ถาดบินก็ควรจะอยู่ใกล้ๆกันนะครับ อันที่สองนะครับก็คือ เราทำเฉพาะสี่เหลี่ยมนี้อย่างเดียวอ่ะมันไม่ได้นะครับเราต้องทำหลังคาปกมาทางฝั่งนี้ด้วยเพราะว่าเวลาที่เราทำงานนะครับเราอาจจะต้องถือถาดเข้าถือถาดออกเพื่อจะมาเติมอาหารคือที่สวนผมนะครับก็จะมีก๊อกอยู่แถวๆนี้นะครับแล้วก็เอาไว้ล้างถาดแล้วก็ตรงนี้ก็เอามาวางสต็อก เอ่อมีพวกน้ำหมักอะไรบ้างไปสักถังสองถังนะครับแล้วก็มุมนี้ ก็จะมีเขียงมีอะไรไว้สับ มีกระมังนี่สับนิดหนึ่งนะครับดังนั้นมันจะต้องทำไมผมถึงได้เกริ่นนำมาไอตัวแปดเหลี่ยมอาจจะเป็นสี่เหลี่ยมนี้ก็ได้นะครับ ก็ก็แล้วแต่แต่ผมทำเป็นกลมๆเพราะว่า มันมันต้องทำหลายอย่างนะครับในในตัวโรงหนอนนะครับก็เลยทำเป็นกลมและเป็นพื้นที่ทำงานเป็นโซนแบบโซนเปียกโซนเก็บอาหารอะไรต่างๆนะครับ ก็เวลาที่เราให้อาหารมันเหมือนเรา ได้แก้วมังกรมาเนี่ยโยนเป็นลูกๆมันมันก็พอได้นะแต่ถ้าให้ดีคือสับสับครึ่งหน่อยเลยหน่อยเนี่ยมะม่วงเราก็ฝานๆหน่อยนะครับช่วยมันกล้วยก็เอามีดกรีดหยาบๆตัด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 เนี่ยแล้วก็เอาให้มันมันต้องมีพื้นที่ทำงาน ซึ่งคนเนี่ยจะไม่ค่อยคำนึงหนึ่งก็คือไม่ค่อยคำนึงเลยว่าเราต้องล้อมลงขุน ล้อมลงขุนลงที่จะวางถาดต้องล้อมมันด้วยนะครับไม่ใช่ล้อมแค่ลงบินนั่นคือสิ่งผิดพลาดที่คนไม่รู้อย่างที่สองก็คือมันไม่ใช่มีแค่ชั้นวางถาดที่เก็บถาดแล้วก็ลงบินแต่มันต้องมีพื้นที่ทำงาน หนึ่งก็คือไอตัวอาหาร ที่เราจะต้องมีแบบมุมสต็อกอาหาร
แต่ปัญหาของการรดน้ำอย่างหนึ่งก็คือว่าบางทีเรา ต้องถือสายยางนะครับรดไปถ้าสวนเรามีเป็นไร่สองไร่เนี่ยถือสายยางรดคงไม่ไหวนะครับนั้นผมจึงรับติดตั้งตัวระบบการควบคุมนะครับนี่ผมจะลองเปิดให้ดูนะครับอาจจะมีเสียงดังนิดนึงนะครับ อ่าเนี่ยเนี่ยตัวทำงานนะครับ ผมก็ลองปิดนะ อ่าปิดไปเรียบร้อยนี่น้ำเป็นน้ำกลางสระนะผมจะลองเปิด น้ำก็จะมามันจะดีเลย์นิดนึงนะครับเพราะว่าเวลาเปิดปั๊มปั๊บเนี่ยน้ำมันกว่าจะระเบียงเข้าท่อก็สามารถที่จะสั่งปิดเปิดได้
อันนี้เป็นแอปปิดเปิดน้ำผ่านมือถือนะครับนี่ก็เป็นคอร์สเรียนระบบน้ำนะครับเรียนแล้วทำเองได้ไหมทำเองได้แน่นอนนะครับ ตรงหน้าประตูทางเข้าของโรงผมก็จะมีถังดำอยู่แล้วก็มีหัวอาหารหัวอาหารไก่นิดหน่อย ผมไม่ได้เอาหัวอาหารไก่เลี้ยงเลี้ยงทั้งหมดนะครับผมเอาหัวอาหารไก่เลี้ยงเฉพาะในส่วนของตอนต้นในการอนุบาลเพราะอนุบาลมันยังเล็กอยู่แล้วก็เลี้ยงตอนปิดท้ายตอนปิดท้ายเพราะว่ามันต้องการให้มันแห้งแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรให้มันกินอาหารให้หมด คือสิ่งที่เป็นงานช้างมากๆในการเลี้ยงตัว ตัวหนอน บี เอส เอฟ นะครับก็คือตัวขั้นตอนการล่อนหนอนคือแยกหนอนออกจากอาหาร คือคุ้มไม่คุ้มนะจริงๆแล้วมันมีองค์ประกอบหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นต้นทุนของอาหารแต่สำหรับผมเนี่ยไปล่อนเนี่ย เขาเรียกว่า ผมจ้างคนมาสามร้อยนะครับมันมีบางช่วงที่แบบผมไม่ ช่วงที่ผมเลี้ยงใหม่ๆคือไม่รู้อาหารมันเหนียวไปเลยไปแล้วแบบเออหนอนมันออกมาบินไม่ได้แล้วมันมีหนอนหลายๆรุ่นก็เลยต้องมาคัดแยกผมจ้างคนสามร้อยเนี่ยร่อนวันหนึ่งได้ไม่กี่กระบะกลายเป็นว่าเราเอามาคิดเป็นเงินดูโอ้โหมันแพงกว่าหัวอาหารอีก หัวอาหารกระสอบห้าร้อยใช่ไหม เราได้อยู่ยี่สิบห้ากิโลแล้วเราจ้างคนมาสามร้อยเนี่ยหนอนบางทีมันไม่ได้ถึงยี่สิบห้ากิโลมันร่อนได้ได้ไม่กี่กระบะ ฉะนั้นไอ้ขั้นตอนการร่อนร่อนหนอนเนี่ยคือถ้าเป็นไปได้อย่างที่ผมบอกว่าทำไมผมหัวอาหารมาเลี้ยงตอนต้นเพราะว่า หนอนเนี่ยมันต้องการการบำรุงเอามาขุนถ้าเรา เลี้ยงไข่มาแล้วเอามาใส่ในการไอ้หมักไอ้กากมันหมักยีสต์เนี่ยกากมันหมักยีสต์มันก็ใช้ได้เหมือนกันแต่คุณค่าทางอาหารเนี่ยมันค่อนข้างค่อนข้างน้อยมันทำให้หนอนเราแบบไม่ค่อยโตพอไม่ค่อยโตปั๊บการที่จะขุนให้มันไปให้เร็วขึ้นให้มันอ้วนขึ้นมันก็จะยากนั้นผมสตาร์ทด้วยหัวอาหารอาจจะเปลืองหน่อยแต่ก็ไม่เท่าไหร่เพราะหนอนมันยังจิ๋วๆอยู่มันกินน้อยแล้วผมก็เอามาใช้หัวอาหารเนี่ยมาผสมกับอาหารแห้งเป็นลำเป็นอะไรก็อย่างอื่นๆเพื่อจะให้มันกินให้หมด ในช่วงกลางๆอาจจะใส่ผลไม้นู่นนั่นอย่างเงี้ยซึ่งการใส่ผลไม้เนี่ยต้องกะประมาณด้วยแต่พอเรารู้แล้วอ่าอีกประมาณสักอาทิตย์หนึ่งเนี่ยมันเริ่มที่จะจบแล้วมันเริ่มที่จะหยุดกินแล้วตัวอาทิตย์หนึ่งตรงนั้นน่ะเริ่มที่จะต้องแบบบีบอาหารใส่อาหารหนึ่งสองสองอย่างนะครับหนึ่งก็คือพยายามควบคุมในการใส่อาหารเนี่ยให้มันพอดีให้มันหมดแบบพอดี ซึ่งมันอาจจะไม่พอดีเป๊ะๆแต่พยายามให้มันเหลือน้อยที่สุดเพื่อที่จะลดเรื่องของการร่อน แล้วก็อันที่สองก็คือพยายามให้มันแบบช่วงแรกอาจจะเปียกแฉะได้มันมันอยู่ได้หมดเนี่ยแต่พอช่วงท้ายๆก่อนที่มันจะเข้าดักแด้เนี่ยพยายามแบบหด หดหดอาหารหรือว่าแปลงอาหารให้มันแบบเริ่มแห้งไปคือจาก จากแฉะ ชื้นหมาดหมาดเริ่มแล้วก็เข้าสู่แห้งๆพยายามปรุงเติม หัวหัวอาหารหรือว่าลำหรืออะไรแล้วแต่เราจะใส่ผลไม้นะลงเพราะใส่ผลไม้มันจะแฉะๆชื้นๆแบบเลอะๆหน่อยเราจะต้องลดความแฉะลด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 ลงไปปั๊บเพื่อลดปัญหาเรื่องการไต่หนีและเราพอมันไม่ไม่แฉะพออาหารไม่เหลือเยอะเกินไปเราก็เอาทั้งถาดนั่นแหละไปใส่ใน ตัวโรงบิน พอมันบินเสร็จแล้วมันก็จะเป็นดักแด้ที่ผมที่ผมทำแล้วประสบความสำเร็จนะครับมันจะเป็นเปลือกดักแด้เนี่ยอยู่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วมีเศษอาหารนิดๆหน่อยๆซึ่งเศษอาหารตรงนั้นน่ะมันจะกลายเป็นแห้งแล้วเอาตัวดักแด้นั้นน่ะเอาไปเข้าเครื่องปั่นนะครับเครื่องปั่นก็ไม่กี่พันปั่นละเอียด อาจจะไปเป็นปุ๋ยหรือว่าไปเป็นดินปลูกก็ได้ ซึ่งผมว่าการที่เราเอาเปลือกดักแด้ไปทำเป็นดินปลูกนะครับผมว่ามันมันดีมากๆเพราะว่าเอ่อดินเอ้ยไม่ใช่ดินปลูกนะดินเพาะดินเพาะคือเพาะเมล็ดเวลาที่เราเพาะเมล็ดเนี่ยถ้าเราเอาดินทั่วๆไปเนี่ยเมล็ดมันมันจะมีพวกหญ้าพวกใดอยู่แล้วเมล็ดสมมติว่าเป็นพริก เป็นกะเพราเนี่ยหญ้ามันโตเร็วกว่าพอโตเร็วกว่าเนี่ยพวกใบต่างๆเนี่ยเราจะแยกไม่ออกว่าเป็นใบพริกหรือว่าเป็นใบหญ้ากันแน่มันจะมีปัญหาขึ้นมาแบบแซมๆผสมกันแล้วเวลาที่เรามาขุดมาอะไรเนี่ยมันก็จะรากก็จะพันเกี่ยวกันนู่นนั่นยุ่งยากหลายอย่างนั้นเราเราเอาตัวเนี้ยมาแปลงเป็นดินดินเพาะ คำว่าดินเพาะอันนี้อาจจะนอกเรื่องนะคือว่าดินเพาะหมายถึงว่าดินพวกคล้ายๆพวกพีทมอสหรือว่าดินที่มันดินเฉพาะที่มัน ไร้ไร้วัชพืชอะไรที่มันจะเจือปนนะครับเอามาเพาะตรงนั้นแล้วก็ดินลักษณะดินเพาะพวกพีทมอสพวกอะไรพวกเนี้ยมันมันจะเป็นดินค่อนข้างร่วนง่ายที่จะเมล็ดมันจะขึ้นผมก็ใช้ตัวเนี้ยมาเข้าเป็นตัวปั่นซึ่งพีทมอสเนี่ยรู้สึกกระสอบหนึ่ง สาม สี่ อาจจะสี่ถึงห้าร้อยนะมันมันนิดเดียวเอง คือ มันน้อยนะครับดังนั้นการที่เราเอาตัวเปลือกกับเศษอาหารที่มันเหลือๆตรงในท้ายเนี่ยเอามาเอามาปั่นแล้วใส่ไตรโคโดมามาปรุงนิดหน่อยเป็นดินเพาะเนี่ยผมว่าแบบก็จะแปรรูปได้อีกอีกแบบนึงเอามาใช้นะครับ นั้นก็ฝากไว้นะครับ ทวนประโยค สิ่งที่คนมักจะผิดพลาดในการทำโรงเรือนคือไปแยกโรงบินออกจากโรงใส่ถาดขุน โรงใส่ถาดขุนควรจะกางมุ้งด้วย และอีกอันนึงก็คือตัว โรงที่มันเป็นโรงของเราเนี่ยพยายามเขาเรียกว่าให้มันมีพื้นที่การทำงาน และคำนึงในเรื่องของมด กับ กลิ่นด้วย ซึ่งที่ผมทำเนี่ยคือก่อนที่ผมจะทำผมไปดูงานในหลายที่แล้วผมเห็นปัญหาเรื่องของกลิ่นมันเละเทะนะครับ ดังนั้น เราต้องทำเรียกว่าต้องเทปูน แล้วก็จัดการเรื่องให้มันระบาย ผมทำเป็น ตัวเนี้ยแปดเหลี่ยมต่างๆ ข้างๆเนี่ยโล่งหมดเลย ลมสามารถที่จะส่อง ส่องส่องได้หมดเลย อย่าทำคือผมดูจากคือโรงงานน่ะเดี๋ยวผมจะวาด โรงงานให้ดูคำว่าโรงงานที่เขาทำนะครับที่คือที่ที่ประเทศไทย บางที่เขาก็ทำเป็นโรงงานเหมือนกัน โรงงานคือเป็นบ้านอาจจะเป็นแบบ หกคูณสิบสองหรือว่าสิบสองคูณยี่สิบสี่คือคือก็ทำเป็นบ้านแบบเนี้ย ทำบ้านแบบนี้นะครับ แล้วก็หลังคาก็เป็นสันออกซ้ายออกขวา อาจจะเป็นสิบสอง ยี่สิบสี่อย่างนี้ก็ได้ คือก็ค่อนข้างใหญ่ ทีนี้ถ้าเราเอา พวกไอตัวขุนใส่เนี่ย แล้วเราผนังเป็นเมทัลชีททึบหรือว่าอิฐบล็อกทึบเนี่ยผมว่ามัน มันมันอับ มันมันอับอ่ะผมไม่ค่อย แล้วมันเปลืองด้วยนะเมทัลชีทกับอิฐบล็อกมันเปลือง แต่ถ้าเราขึ้นโครงเหล็ก คือ โอเคไหนๆก็เป็นหัวข้อโรงเรือนละเอาเอาแบบละเอียดไปเลยแล้วกัน คือเวลาที่ทำงานนะเนื่องจากว่าผมเป็นช่างผมก็จะค่อนข้างพลิกพลิกแพลงนิดนึง คือไอตัวโรง อันนี้คือสิบสองใช่ไหมสิบสองคูณยี่สิบสี่สมมุติมันมันใหญ่ เราอาจจะเล็กกว่านั้นก็ได้ก็คือเป็นสามคูณสามหรือว่าสองคูณสามหรือว่าสี่คูณสี่ สี่คูณห้าอะไรก็แล้วแต่นะครับมันมีเทคนิคอย่างหนึ่งทางด้านงานช่างก็คือผมจะไม่ใช้โครงเหล็กทั้งหมด เหมือนว่าตรงนี้อาจจะต้องมีเหล็กขึ้นระยะทุกๆสองเมตรต้องมีเหล็กขึ้นอะไรเงี้ย ผมจะไม่ใช้โครงเหล็กทั้งหมดผมจะใช้โครงเหล็กเป็น เป็นโครงที่รับรับแรงของหลังคาเป็นโครงหยาบๆแล้วผมก็เอาไม้โครงนะครับไม้โครงก็จะมีหลายๆเกรดนะครับมันมีไม้เนื้อแดงไม้เนื้ออ่อนไม้ยางก็เอาไม้โครงที่เป็น เกรดที่แข็งหน่อยเอามาเติมผสมกับเหล็ก ด้วยสองเหตุผลก็คืออย่างแรกก็คือไม้มันถูกกว่านะครับถูกกว่าประหยัดกว่าซื้อไม้โครงแค่สาม สามร้อย สามร้อยกว่าบาทนะสามร้อยกว่าบาทนี่คือไม้โครงแบบอย่างแข็งแล้วก็ไซส์ไซส์หนานิดนึงนะครับสามร้อยกว่าบาทแต่ว่าได้แบบโหได้ธนวัฒน์วัดเป็นเมตรเยอะในขณะที่สามร้อยกว่าบาทซื้อเหล็กบางทีได้แค่เส้นเดียวนะครับนั้นแต่ว่าถ้าใช้โครงหมดก็ก็ไม่ได้เพราะว่าตรงตีนตีนนะครับมันโดนน้ำโดนอะไรมันก็จะเปื่อยนะครับแล้วก็ไอ้ปวกอะไรก็ขึ้นด้วยผมก็จะใช้เหล็ก เป็นเป็นตัวรับแรงปรึกษากับช่างก็ได้นะครับเอาประโยคที่ผมบอกว่าเออใช้ ใช้เหล็กเป็นตัวรับแรงแล้วใช้ไม้โครงมาในการเติมรายละเอียดเป็นยังไงช่างเขาก็จะบอกว่าระยะสามคูณสามนะขึ้นเหล็กแค่กรอบแล้วก็ย่อยทุกๆหนึ่งเมตรก็มาซอยด้วย ไม้เอาเนี่ยช่างเขาก็จะแนะนำได้นะครับดังนั้นอย่างแรกเหตุผลอย่างแรกก็คือว่าต้องการประหยัด ทำโรงเป็นสี่คูณห้าเนี่ยใช้เหล็กหมดเนี่ยโอ้โหงบงบบานแน่ๆแน่ๆนะครับจริงๆแล้ว ใช้ใช้เหล็กถ้าเป็นไซส์อ่าเล็กออกมาหน่อย ผมลงรายละเอียดให้ก็ได้นะครับ ก็ ถ้าเข้าใจก็ถ้าเป็นผู้ชายก็อาจจะเข้าใจนะก็ไปทำได้เลยนะครับแต่ถ้าเป็นผู้หญิงไม่เข้าใจก็ลองหาช่างดูนะจริงๆแล้วโดยหลักการของงานงานช่างเนี่ยขึ้นขึ้นหัวขึ้นกลางขึ้นท้ายขึ้นเหล็กนะครับก็ถือว่าใช้ได้แล้วที่เหลือเราเอาไม้มาเติม มันก็จะประหยัด เนี่ยที่เหลือก็เอาไม้มาเติมทุกๆหนึ่งเมตรเนี่ย เอาไม้มาเป็นลูกตั้งแล้วก็เอาไม้มาขวางบ้าง มันหนึ่งก็คือประหยัดอย่างที่สองก็คือเวลาที่เรายิงตาข่ายเนี่ยไม้มันยิงง่าย และเวลาใช้ก็ใช้น็อตหัวบานเดี๋ยวผมจะออก ไปถ่ายในโรงนะครับวัสดุอุปกรณ์จุกๆจิกๆนะครับแล้วก็การประกอบชั้นซึ่งบางทีผมสาดกล้องไปรวมๆแบบเวลาไปทำจริงเอาทำยังไงอะ ชั้นวางมันมีอยู่ สี่ห้า ชั้นแล้วเวลาที่ประกอบโครงมันเริ่มต้นจากไหนเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาถางให้อีกทีนะครับ ดังนั้น สรุปตัวโครงตรงนี้นะครับก็คือพยายามใช้ จริงๆถ้าให้ละเอียดมันต้องมีปูนด้วยแหละชั้นล่างสุดใช้ปูนเป็นใช้เสาปูนตีนช้างแล้วก็ต่อด้วยเหล็กและเหล็กก็คือ เอ่อไม่ต้องใช้เหล็กทั้งหมดใช้เหล็กผสมผสมไม้เอานะครับ ไม้ถ้าแบบเอาง่ายสุดอาจจะเป็นไม้ยูคาอะไรก็ได้นะแต่แต่ต้องพยายามหนีออกจากพื้นหน่อยช่วงล่างเป็นเป็นปูนแล้วก็เป็นเหล็กพอขึ้นบนบนเนี่ยพอหนีหนีจากพื้นดินได้ได้มันก็จะลดปัญหาเรื่องเรื่องปลวกเรื่องอะไรได้ระดับหนึ่งนะก็ใช้เป็นผสมเอาด้วยสองเหตุผลก็คือประหยัดแล้วก็เวลาที่เรายึดมุ้งหรืออะไรเนี่ยมันจะง่ายนะ
คอร์สเรียนเรื่องหนอน บี เอส เอฟ หนอนอาหารสัตว์นะครับ เลี้ยงเพื่อลดต้นทุนนะครับ ราคาขายก็ไม่แพงนะครับ แค่ ห้าสิบ บาท ดูได้ทั้ง อีบุ๊ก แล้วก็คลิปด้วยนะครับ เนื้อหามีอะไรบ้างนะครับ อ่า มันก็จะมีคำอธิบายอยู่ในเว็บ ดี ดี ดอท มี นะครับ อ่า ทีนี้มาดูหัวข้อนะครับ เอ่อ ตรงนี้ก็จะมี อีบุ๊ก กับวิดีโอคลิปนะครับ ตรงนี้ อ่า เรามาดูในส่วนของ อีบุ๊ก ก่อนนะครับ หัวข้อก็จะมีคุ้มไหมที่จะเลี้ยงนะครับ หัวข้อแรก หัวข้อที่สองก็วงจรของหนอน บี เอส เอฟ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลที่มีเกลื่อนอยู่นะครับ แต่ว่ามันจะมีเนื้อหาบางเรื่องที่มันเป็นแบบ โน้ตฮาว เป็นความคิด เป็นประสบการณ์เฉพาะของเรานะครับ ก็หลายๆเรื่องนะครับ เช่นเรื่องนี้นะครับ เรื่องที่ไม่จริงในการเลี้ยงหนอนมีอะไรบ้างนะครับ ก็ในกลุ่มก็จะมีการบอกว่าแบบนั้นแบบนี้ดีนะครับ จริงๆแล้วเอามาทำจริงๆแล้วมันก็ไม่ดีนะครับ ทำให้หนอนตายบ้าง มีปัญหาตามมาบ้างนะครับ ข้อต่อมาก็คือการอนุบาลหนอนนะครับ ต้องอนุบาลยังไงนะครับ ต่อมาก็คือสูตรอาหารหนอนนะครับ
บางคนเลี้ยงเพื่อลดต้นทุน แต่ทำไมทำมาแล้วมันไม่ได้ลดนะครับ เราก็มีสูตรที่จะประหยัดได้นะครับ ต่อมาก็คือปัญหาที่ทำให้หนอนตายมีอะไรบ้างนะครับ ต่อมาก็คือปัญหาเรื่องหนอนไตหนี อันนี้คือ หนึ่งในสองนะครับ หนึ่งในสามหรือหนึ่งในสองนะครับ อันดับหนึ่งก็คือหนอนไม้ไข่เนี่ยอันดับหนึ่งนะครับ อันดับสองก็เรื่องหนอนไตหนีนะครับ หัวข้อต่อมาก็คือไอเดียเรื่องโรงหนอนนะครับ ต่อมาคือระบบน้ำในโรงบินนะครับทำน้ำยังไงดีพ่นหมอกหรือว่าน้ำหยดหรือว่าอะไรดีนะครับ ต่อมาก็คือไอเดียเรื่องชั้นวางแล้วก็ถาดนะครับ ใช้ถาดแบบไหนวางแบบไหนดีครับ ปัญหาเรื่องหนอนไม่ไข่นะครับ อันนี้ก็มีนะครับ เป็นเรื่องเด่นๆในหนังสือเล่มนี้เลยนะครับ นอกนั้นก็จะมีอีกเรื่องนึงที่น่าสนใจคือเลี้ยงยังไงถึงจะคุ้มนะครับ คนที่ไม่เคยเลี้ยงเนี่ยก็คิดว่ามันน่าจะ work นะครับ แต่บางคนที่เลี้ยงไปแล้วแบบรู้ไม่จริงนะครับ ก็ล้มเลิกไปก็มีนะครับ เพราะว่ามันไม่คุ้มนะครับ แต่ว่าเราก็จะมีวิธี บริหารจัดการแล้วก็ลดต้นทุนอาหารทำให้มันคุ้มนะครับ แล้วก็มีประโยชน์ต่อการปศุสัตว์ของเรานะครับ ในการลดต้นทุนอาหารสัตว์ ต่อมาคือเรื่องการขายไข่แล้วก็การแพ็คนะครับ อันนี้อาจจะไม่ได้ยากนะครับ แต่รู้ไว้ก็ดีนะครับ จะได้ไม่มีปัญหาเวลาขนส่งนะครับ ต่อไปก็คืออุปกรณ์จุกจิกจีปาถะในการที่จะใช้เลี้ยงนะครับ แล้วก็หัวสุดท้ายคือนิยามคำศัพท์นะครับ ก็จะมีคำศัพท์ที่นิยามมาเฉพาะนะครับ เช่นคำว่าอาหารอ่อนอาหารหยาบนะครับ ในเล่มนี้หมายถึงอะไรนะครับ ก็สามารถดูฟรีได้นะครับใน YouTube ใน Facebook กลุ่มนะครับ แต่ดูฟรีก็อาจจะมี ad โฆษณาคั่นบ้างนะครับ แต่ถ้ารำคาญ ad นะครับ ไม่อยาก เอ่อ เห็นโฆษณาคั่นอยากดูเนื้อๆเน้นๆก็ซื้อคอร์สเรียนกับเราได้นะ แค่ห้าสิบบาทเองนะครับ ได้ความรู้ นะครับ จากประสบการณ์ตรงนะครับ คนที่เคยเลี้ยงมาก่อน
ขอบคุณเว็บดีดีดอทมี แหล่งความรู้ทุกสาขาวิชา ห้องเรียนออนไลน์ และร้านหนังสือ